การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้านวิทยาการคำนวณ คุณครูผู้รับผิดชอบนโยบาย นางใบตอง ขะพินิจ ตำแหน่งครู สอนรายวิชาวิทยาการคำนวณ กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนวิทยสัมพันธ์ได้ให้ความสำคัญในการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ มีทักษะการคิดเชิงคำนวณ เป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรม มีค่านิยมในการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถในการคิดอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ผ่านบทเรียนและกิจกรรมที่เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน และมีการส่งเสริมความรู้ความสามารถด้านการใช้คอมพิวเตอร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม นะคะ กิจกรรมการเรียนรู้แบบ Unplug Coding ก็จะเป็นแนวคิดการจัดการเรียนการสอนเพื่อสร้างการเรียนรู้แบบไม่ใช้คอมพิวเตอร์นะคะ แต่จะเรียนรู้ผ่านทางบอร์ดเกม สื่อการสอนหรืออุปกรณ์ต่างๆที่สามารถนำมาใช้ได้ค่ะ เพื่อเป็นการฝึกฝนให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดการคิดการแก้ปัญหาการวางแผนอย่างเป็นระบบนะคะ ผ่านการเขียนชุดคำสั่งที่เป็นลักษณะของโค้ดหรือสัญลักษณ์ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นลูกศรหรือการใช้สีแทนค่าคำตอบนะคะ กระตุ้นให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้ได้อย่างสนุกสนาน สามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญนะคะสำหรับการเขียนคำสั่งหรือเขียนโปรแกรมนะคะ เพื่อเป็นการต่อยอดแล้วก็เตรียมความพร้อมสู่ความสนใจของผู้เรียนในอนาคตค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เน้นการใช้อัลกอริทึมในการแก้ปัญหานะคะ โดยมีการใช้แนวคิดเชิงคำนวณเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหา มีการเขียนผังงานนะคะ หรือ flowchart เป็นลำดับขั้นตอนค่ะ ศึกษาการเขียนโปรแกรมอย่างง่าย การตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะ โดยจะเรียนรู้จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอทโค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะคะ ซึ่งมีตั้งแต่ลำดับขั้นพื้นฐานนะคะ ไปสู่ระดับที่สูงขึ้นค่ะ ฝึกการสืบค้นจากข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะคะ จากเว็บไซต์ Google หรือการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยค่ะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม นะคะ เป็นการเรียนการสอนที่เน้นการออกแบบการเขียนโปรแกรมในรูปแบบของบล็อกคำสั่ง โดยจะใช้โปรแกรม Scratch ในการสร้างเกม ภาพเคลื่อนไหว ดนตรี ศิลปะอย่างง่ายนะคะ แล้วก็สนุกสนานด้วยนะคะ รวมไปถึงสามารถพัฒนาทักษะและความสามารถได้มากขึ้นนะคะ ผ่านการเรียนรู้จากการเขียนโค้ดค่ะ